คข้างฝา
อ่า
งองู
ไก่กา
จอจาน
แชดี
ชอชิง
ดีดัง
ชอช้าง
วิ่งหนี
สอโซ่
ซอโซ่
ยังที
ชอกระเชอ
คู่กัน
ยอผู้หญิง
โซฟา
ดอชฎา
สัมพันธ์
ปอประตัก
ยิงขัน
หอฐาน
ขมยาง
พนังมันโท
หน้าแถว
ยอผู้เท่า
เดินดัง
ดอเด็กอ๋อนอเนนนอเนนดอเด็กต้องนิมนต์
ยังไม่หมด
ดอเณร
ต่อเต่า
ยางจง
ทอถุง
เม็ดของ
ทอทหาร
อดทน
ทอทง
นี่
ทอทง
คืนนี้ลง
นอ
ทอทงคนนิยม
นอหนู
ข้อควาย
บอใบไม้
จับถง
ปอปลาตา
ตากลม
ปอพึ่ง
กำยาง
ฝอฝา
วางตั้ง
ทนทานพอพาน
ฝอฝาทนทาน
วางตั้ง
ฟอฟัน
สะอาดด้าน
พอสำเภา
บังไป
มอมะ
คิกคัก
ยอยักษ์
เช่าใหญ่
รอเรือ
ขายาว
พายไปรอลิง
ขายาว
ไต่ราววอแหวน
ยงยา
สกสารา
กับเหงา
สบฤษี
อดยาว
สอเสือ
ชี
ดาวคะนอง หอหีบ
อย่าบอก
ตะหนง
หอหีบ
ใส่ผ้า
รอจุฬา
ฮับปยอง
ออ่าง เนือง
นง
เนืองนองฮอนฮูก
นงนง ตะกลมตาโต
ตาโต